New MG3 มาพร้อมกับนิยาม VR Fun สวยน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับ New MG3 นะคะ พร้อมคำนิยามที่บอกว่า VR Fun เราจะสนุกสนาน ไปกันแบบไหนนะคะ กับเจ้า MG3 นะคะ 1.5 X Sunroof นะคะโมเดลปี 2019 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะว่าเขามีความโดดเด่นตรงไหนคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนนะคะ กับ MG3 คันนี้นะคะ เป็นตัวรองท็อปเนาะน้องวินเนาะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เป็นยังไงนะคะสำหรับ MG3 เนี่ยนะเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยนะ ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรเลยเนาะกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 112 แรงม้า คันนี้นะคะ สวยน่าใช้แค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะน้องวิพาชมมาเรื่อยๆเลย มาจนถึงด้านข้างนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็มีมาให้ด้วยนะสำหรับ MG3 คันนี้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละ เอกลักษณ์ของ MG เลยเป็นทรงแบบนี้เลย ดูนี่รู้เลยนะว่าเป็น MG นะคะ เกือบทุกรุ่นนะเท่าที่ดูมานะคะ เพราะว่าเราได้ MG มาก็หลายคันเนาะที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงนะ แล้วก็เป็นมีสีดำเนาะ สีดำสีขาวที่สำนักงานใหญ่ได้รีวิวกันไปนะคะ มาเราเข้ามาชมภายในนะคะ ภายในพอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย ปกติแล้วไม่ค่อยได้รีวิว MG เลย คันนี้คันแรกนะที่มารีวิวบอกได้เลยนะว่า พอเปิดเข้ามามันเหมือนกลิ่นอายของรถยุโรปอะที่เราสัมผัสได้นะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากเบาะนะเบาะภายในนะ ไม่เห็นเลยแหละ ไม่มีเลย ในค่ายญี่ปุ่นเลยที่เคยเห็นมานะเบาะเขาก็จะตัดเป็นได้แบบนี้นะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาพวงมาลัยนะคะ จะมีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะ พวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังนะตัวนี้นะ ส่วนกุญแจจะเป็นกุญแจแบบเนี้ย กุญแจรีโมทนะคะรีโมทแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยน้องพี่ซูมเข้ามา เหมือนมินิไหม กลิ่นอายตัวช่องแอร์นี่นะ บอกได้เลยมันเหมือนมินิเลยนะเท่าที่ไม่ใช่เท่าที่รู้สึกหรอกเท่าที่เห็นเลย ส่วนไมล์สำหรับคันนี้นะคะ อยู่ที่ 34,001 กิโลนะ 34,001 กิโล รถโมเดลปี 2019 21 2 ปี ตีว่า 2 ปี ถือว่าไม่น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้มา เดี๋ยวเราพามาชมภายใน ขับมานี่ยังดูเป็นแปลกๆไหม เพราะว่า รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะสลับกันในแนวของรถยุโรปนะ ก็จะเหมือนกับ ตัว shape ด้วยเนาะ ก็คือ น้องบีดบอกจะปัดน้ำฝนใช่ไหมกับเปิดไฟมันจะอยู่สลับข้างกันนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้หาไม่เจอนะคะน้องบีดซูมเข้ามาข้างใน ในการดีไซน์ภายในเขานะ ตัวนี้จะสามารถเล่นผ่าน Apple CarPlay ได้นะคะ ตัวนี้Apple CarPlay ก็สามารถเล่นได้ตอนนี้เราเปิดโหมดในส่วนของวิทยุไว้อยู่นะคะ และก็นะการดีไซน์ของเขาก็เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละ Airbag จะเป็น Airbag คู่ให้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลังคาซันรูฟนี่นะเนี่ย น้องบิ๊กซูมเข้ามา
กดนะ
เนี่ย เห็นไหมคะ โผล่หัวออกไปได้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวในสถานที่ที่มันแบบอากาศบริสุทธิ์นะมีเด็กๆเนี่ยโผล่หัว แล้วก็รับลมชมวิวได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะ ก็คืออย่างที่เราบอกก็คือจะมีหลังคาซันรูฟเนาะเปิดปิดให้ด้วยสำหรับ MG3 คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ รถใหม่ราคาอยู่ที่ 589,000 ใช่ไหมน้องวิทย์ 589,000 เดี๋ยวเรามาทราบราคาคันนี้นะ บอกได้เลยว่าประหยัดไป 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้มาเดี๋ยวเราพาชมไปเรื่อยๆก่อน ไปที่ด้านหลังน้องวิทย์ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลัง ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ตัวนี้ความคล่องตัวกระทัดรัดน่ารักนะคะ กับสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะสำหรับทุกๆค่ายเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้การดีไซน์ภายในของเขานะ เห็นไหมน้องบิ๊บ มันจะมีอะไรนะ ตรงนี้พนักพิงเนาะก็จะเป็นดูแปลกๆหน่อยแผงประตูนั่นแหละแปลกเลยแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นเราไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ยที่เขาบุแผงประตูมาแบบนี้อะ อะไรเนี่ยเขาเล่น <laughs> ไฟเบอร์แต่เขาเล่นแบบว่า เหมือนเอกลักษณ์ของเขาแหละสรุปง่ายๆนะที่เขาทำมานะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมอยู่นะ สำหรับด้านหลังนะคะ จะมีสัญญาณเซ็นเซอร์ให้3จุดนะคะ ที่ด้านหลังนะ มีกล้องให้ด้วย ไหนกล้องอยู่ตรงไหนฉายให้ดูหน่อย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มาเรามาดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะของแฮชแบ็ก5ประตูอย่างที่บอกนะเบาะตอนหลังถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเก็บเป็นที่เก็บของได้มาดูข้างหลังน้องวิทย์ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นใหม่ๆไม่มีหรอกยางอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นตัวเสียบเนาะเพื่อที่จะไปถึง ร้านยางนะ ตัวนี้ คู่มือ MG เป็นยังไงมาเดี๋ยวลองมาดูกัน ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นเลยนะคะสำหรับเพราะส่วนมากแล้วจะไม่ได้รีวิวเนี่ยแผงคอนโซลข้างในเขานะเขาทำลายกิ๊บเก๋มากเลยนะน้องบินเมื่อกี้ไม่ได้ซูมใช่ไหมดูแผงคอนโซลนิดนึง ลายกิ๊บเก๋เลยทีเดียวเหมาะตัดกับลายเบาะเขาเลยนะคะสำหรับ MG3 นะคะ MG3 1.5X นะ Sunroof นะคะโมเดลปี 2019 ว่าคู่มือทำไมน่ารักอย่างเงี้ย โอ้โห คู่มือคุณผู้ชมดูคู่มือเขาประหยัดมากแล้วนะคะแล้วก็น่ารักนะทุกผู้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตุมูติมี <laughs> ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะการใช้งานคู่มือประหยัดมากเลยนะพกพาง่ายนะเล่มเล็กๆนะกระทัดรัดนะคะส่วนตัวนี้ <laughs> จะเป็นสมุดการรับประกันเข้าศูนย์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าคันนี้ โมเดลปี 2019 ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะคะสบายใจได้นะคะรถคันนี้เป็นรถของศรีเมืองยนต์ก็คือตัวแทนจำหน่ายที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เองเป็น MG นะศูนย์จำหน่าย MG ของอุบลเรานี่เองนะคะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถอุบลเลยตั้งแต่เดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวมุกนะคะลูกค้าอยู่ที่พิบูลมังสาหารนี่เองนะเจ้าของเดิมเขานะคะสำหรับคันนี้โอ้ยมดชอบมากเลย <laughs> บอกได้เลยว่ามันน่ารักอะ ค่ายอื่นๆเอาไปทำบ้างดีไหมเพราะว่าประหยัดด้วยแล้วก็เก็บง่ายด้วยนะไม่เทอะทะนะสำหรับคู่มือเขาเนี่ยน่ารักจริงๆนะ สำหรับ MG นะคะ ราคาเดี๋ยวเรามาทราบราคากันน้องบิ๊กไปที่ห้องเครื่องด้านหน้าเดี๋ยวจะตาเสียงเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมฟังซิ ตรงไหนน้องบิ๊กอ๋อใช่ใช่ ที่เปิด <laughs> กำลังจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะน้องบีทบอกว่ามันอยู่ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งซ้ายนะที่เปิดฝากระโปรงอยู่ฝั่งซ้ายส่วนทุกอย่างจะสลับกันกับรถญี่ปุ่นนะ ปัดน้ำฝนไฟระบบไฟจะไปอยู่ด้านซ้ายระบบน้ำปัดน้ำฝนจะไปอยู่ด้านขวานะสลับกันนะคะตัวนี้นะ แต่จริงๆถ้าขับทุกวันเนี่ยมันก็จะคล่องเองนั่นแหละอาจจะหลงหลงลืมๆบ้างในบางครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องของ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 112 แรงม้าสำหรับ MG นะคะ 1.5X Sunroof คันนี้แฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เนี่ยนี่เห็นไฟ daylight สวยนะ ไฟ daylight เขาก็สวยดีนะ ตรงเนี้ยน่ารักดี สรุปแล้ว มันเหมือนกับว่า VR Fun คำนิยามที่เขาให้กันน่ะในส่วนของ MG เนี่ยมันก็จะเป็นรถอะไรอ่ะ VR Fun พวกเราคือขับแล้วมีความสนุกเนาะมีความสนุกสนานนะคะก็คือแบบออกแนววัยรุ่นหน่อยนะคะออปชันเยอะๆนะคะฟังก์ชันครบๆไม่ว่าจะเป็น อะไรอะต่อเชื่อมมา อะไรอะ ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังคาซันรูฟอะไรอย่างเงี้ยในออปชันนี้นะน็อตนะเดิมทุกอย่างเลยนะไม่แค่ 30,000 บอกได้เลยว่ามันใหม่มากๆเลยนะคะแต่ประหยัดกว่ารถใหม่ไปน้องบี้เท่าไหร่ 200,000 เท่าไหร่ 220,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ รถใหม่อยู่ที่ 589,000 บาทนะ สีขาวน่าจะบวกเพิ่มไปอีกนะปกติแล้วเนี่ยสีขาวมุกเนี่ยมันจะบวกเพิ่มไปอีกอยู่แล้วนะคะสำหรับราคาคันนี้ เราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ 369,000 บาทนะคะมาดูที่หน้าห้องเครื่องนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นเคยกันกับห้องเครื่องของ MG สักเท่าไหร่นะคะ จุดอาร์คเนี่ยเขาก็มีมานั่นแหละจากโรงงานนะคะ ดูง่ายๆเลย มีทุกอย่างเลยนะ จุดมาร์กจากโรงงานน็อตไม่เคยขยับนะคะ รถเดิมมากๆ สวยมากๆ บอกเลยนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่มองหาและกำลังเล็ง ว่าสนใจในแบรนด์ของ MG บอกได้เลยว่า มาซื้อคันนี้ประหยัดไป 220,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ กับความคุ้มค่ากับการใช้เงินในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของดอกเบี้ยไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณมีเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวลูกค้านะคะ เพราะว่าดอกเบี้ย 2.79 อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วนะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆกับราคา 369,000 บาทนะคะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สามารถโทรสอบถามมดได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ รถใหม่อยู่ที่ 589,000 บาทนะ 589,000 บาท คันนี้ประหยัดไป 220,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถามว่ากับออปชั่นตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ MG คันนี้ ใครที่ชื่นชอบ รถออกสไตล์ของแนวยุโรปมีหลังคาซันรูฟนะคะ ในการที่จะไปท่องเที่ยวแล้วเปิดรับลมชมวิวนะ คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ กับฟังก์ชันมากมายที่เขานิยามให้กับคำว่า VR Fun นะคะของ MG 3 เขานี่เองนะคะสำหรับคันวันนี้ไม่ใช่คันนี้สำหรับวันนี้มดขอฝากคลิปเจ้า MG3 นะคะ All New MG3 คันนี้นะคะกับราคา 369,000 บาทนะคะ กับความคุ้มค่าที่มีให้สำหรับคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ